สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูรินในวิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยวันนี้เรายังจะทำกิจกรรมหลักภาษากันนะคะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับมาตรากกกันค่ะ กิจกรรมแรกที่คุณครูรินนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ คุณครูรินจะพาเด็กๆไปฝึกร้องเพลงมาตรากกกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เพลงมาตรากกเป็นเพลงที่แต่งขึ้นโดยรศ.ปิตินันท์สุทธสารนะคะ คุณครูรินขออนุญาตนำมาใช้เป็นสื่อประกอบการสอนนะคะทำนองเพลง Are You Sleeping เด็กๆก็คงเคยได้ยินนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลงกันเลยนะคะ มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว มาฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ พอจะฝึกร้องได้บ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดีๆ ในเนื้อเพลงนี้จะมีคำที่อยู่ในมาตรากกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับมาตรากกให้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ มาตรากก มาตรากก หรือเรียกง่ายๆว่าแม่กกก็ได้ค่ะ มาตรากกก็คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด คำทุกคำที่มีกอไก่อยู่ท้ายเป็นตัวสะกด จะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากกนะคะ จากเนื้อเพลง เช่นคำว่าโยกเยก คำว่าหก และนอกจากคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดแล้ว มาตรากกยังมีคำที่มีเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดด้วยนะคะเด็กๆ คำที่มีเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด ได้แก่คำที่สะกดด้วยขอไข่ คอควาย คอระฆัง เหมือนในเนื้อเพลงเมื่อกี้จะมีคำว่าเลข คำว่าเมฆ คำว่าโรค และคำว่าโชคใช่ไหมคะ เด็กๆต้องจำให้ดีนะคะ ว่ามาตรากกมีตัวสะกดทั้งหมดกี่ตัว 4 ตัวใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทราบว่ามาตรากกมีตัวสะกดทั้งหมด 4 ตัว คุณครูรินจะให้เด็กๆช่วยเติมตัวสะกดคำในมาตรากกให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมเลยค่ะ ไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำว่าปากที่เราใช้รับประทานอาหาร ปากเติมตัวอะไรสะกดคะ คำว่าปากสะกดด้วยกอไก่นะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่ารากที่ช่วยยึดลำต้น เด็กๆคิดว่าเติมตัวอะไรสะกดดีคะ รากเติมกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อมาค่ะ นกที่ส่งเสียงร้องจิ๊บจิ๊บ เด็กๆคิดว่าเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดดีคะ นกเติมกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อมาค่ะ ผักที่เด็กๆรับประทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย เติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดดีคะเด็กๆ ผักสะกดด้วยกอไก่นะคะ คำต่อมาค่ะ ครกที่คุณแม่ใช้ตำส้มตำหรือตำน้ำพริกนั่นเอง ครกเติมตัวอะไรสะกดคะเด็กๆกอไก่ค่ะ คำว่าครกสะกดด้วยกอไก่นะคะ ต่อมาค่ะ หมวกที่เด็กๆใช้สวมใส่เวลาไปเที่ยวหรือเอาไว้กันแดดค่ะ หมวกเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ กอไก่ค่ะ คำว่าหมวกสะกดด้วยกอไก่นะคะ ต่อมาค่ะ คำว่าพริกที่มีรสเผ็ดเลย เด็กๆคิดว่าเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ คำตอบที่ถูกคือกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่าเชือกที่เราเอาไว้เล่นชักเกย่อหรือว่าเอาไว้ผูกมัดสิ่งของ เชือกสะกดด้วยตัวอะไรคะ กอไก่ค่ะ คำว่าเชือกสะกดด้วยตัวกอไก่นะคะ คำต่อมาค่ะ เด็กๆเห็นตัวเลขเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ คำว่าเลข เด็กๆคิดว่าสะกดด้วยตัวอะไรคะ คำว่าเลขสะกดด้วยขอไข่นะคะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ คำต่อมาค่ะ หมึกค่ะ เด็กๆคงชอบทานเลยใช่ไหมคะ คำว่าหมึกสะกดด้วยตัวอะไรคะ หมึกสะกดด้วยกอไก่นะคะ คำต่อมาค่ะคำว่าโลกค่ะโลกที่เราอาศัยอยู่เด็กๆคิดว่าคำว่าโลกเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ โลกเติมกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆคำต่อมาค่ะเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายเราคำว่าโรคตัวนี้เติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ เชื้อโรคหรือโรคเติมคอควายเป็นตัวสะกดนะคะจำให้ดีนะคะ ต่อมาค่ะปอกแม่ปอกผลไม้ให้เราทานคำว่าปอกเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ กอไก่นะคะเป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อมาค่ะ คำว่าแจกค่ะเรามีสิ่งของเยอะแยะเราก็ไปแจกคนที่ยากจนนะคะคำว่าแจกเติมตัวอะไรคะ กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อมาค่ะปลูก ปลูกต้นไม้คำว่าปลูกเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ คำว่าปลูกเติมกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆคำต่อมาค่ะก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเด็กๆคิดว่าเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ถูกต้องแล้วค่ะเติมคอละคังเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าเมฆจำให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเด็ก เด็กๆเด็กๆง่ายมากเลยใช่ไหมคะเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ กอไก่ค่ะถูกแล้วค่ะ คำต่อมาค่ะ คำว่ายกนะคะกำลังยกสิ่งของอยู่คำว่ายก เติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดดีคะเด็กๆยกเติมกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อมาค่ะ ตาก เด็กๆกำลังตากเสื้อผ้ากันอยู่คำว่าตากเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ตากเติมกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ เค้กค่ะเมื่อถึงวันเกิดเด็กๆก็ชอบทานเค้กใช่ไหมคะเด็กๆลองช่วยครูลินสิคะเค้กเติมตัวอะไรสะกดนะ กอไก่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ คำต่อมาค่ะกระจกค่ะเอาไว้ส่องใบหน้าเราคำว่ากระจกเด็กๆว่า เราเติมอะไรเป็นตัวสะกดดีคะ กอไก่ถูกต้องค่ะกระจกสะกดด้วยกอไก่นะคะ คำต่อมาค่ะกระปุกหมูออมสินคำว่ากระปุกเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆกอไก่ค่ะเป็นตัวสะกดของคำว่ากระปุกนะคะ คำต่อมาค่ะกระรอกกระรอกวิ่งไปบนต้นไม้เด็กๆคิดว่ากระรอกเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ เติมกอไก่นะคะกระรอกสะกดด้วยกอไก่นะคะ คำสุดท้ายแล้วคำว่าสุนัข สุนัขเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดเด็กๆทราบไหมคะ ตัวที่ถูกคือเติมขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้คำที่อยู่ในมาตรากกไปหลายคำเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูรินสรุปบทเรียนเกี่ยวกับมาตรากกนะคะมาตรากกหรือที่เด็กๆอาจจะเรียกง่ายๆว่าแม่กกก็คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดเขาเรียกว่าตัวสะกดตรงมาตรานะคะเด็กๆจากที่เราเรียนมาก็มีคำว่าปาก นก ปลูก พริก โลก ยก หมึก เชือก หมวก แล้วก็จะมีคำที่มีเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดด้วยนะคะเด็กๆคำเหล่านี้เรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะตัวสะกดไม่ตรงมาตราก็คือคำที่สะกดด้วยขอไข่คอควายและคอระฆังค่ะ คำเหล่านี้เช่นคำว่าเลขคำว่าเมฆ คำว่าโรคและก็คำว่าสุนัขที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปนะคะ นอกจากคำที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้ก็ยังมีคำที่อยู่ในมาตรากกอีกหลายคำเลยนะคะคุณครูรินฝากให้เด็กๆจำให้ถูกนะคะว่าคำใดใช้ตัวสะกดตัวใดนะคะเพื่อที่เด็กๆจะนำไปใช้และเขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ เช่นเคยค่ะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้คุณครูรินก็มีภาระงานฝากให้เด็กๆได้ทำนะคะวันนี้ครูรินจะให้นักเรียนเติมคำที่ใช้ตัวสะกดในมาตรากกลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะเป็นคำที่เราได้เรียนในวันนี้ไปนะคะเด็กๆลองมาดูนะคะว่าจะนำมาคำใดมาเติมลงบ้างครูรินยกตัวอย่างนะคะข้อที่1ฉันชอบดู บินไปมา ชอบดูอะไรคะบินไปมาคำตอบก็คือนกใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถเติมคำตอบได้เลยนะคะให้เด็กๆเขียนงานลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10เลยคำตอบจะอยู่ในเรื่องที่เราเรียนมาในวันนี้เด็กๆลองย้อนกลับไปดูนะคะว่ามีคำใดบ้างที่สอดคล้องและก็สามารถนำมาเติมในช่องว่างให้ได้ใจความที่ถูกต้องได้นะคะ ครูรินขอฝากเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เวลาที่ทำงานในสมุด ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เขียนหนังสือด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ทำงานให้สะอาดเรียบร้อยสวยงาม เสร็จแล้วถ่ายภาพผลงานเด็กๆส่งมาในโน้ตห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูรินและคุณครูท่านอื่นๆ จะได้เข้าไปตรวจผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ จบบทเรียนสำหรับวันนี้แล้ว หากเด็กๆยังไม่เข้าใจในส่วนใด หรือยังไม่เข้าใจในเรื่องของมาตรากกนะคะ เด็กๆสามารถเปิดคลิปย้อนกลับไปดูได้อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูรินก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ